ครับสวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมที่ช่องตั้ม ดั้มซิ่งนะครับ ตอนนี้หลวงตาบุญชื่นนะครับท่านก็เดินจาริกธุดงค์นะครับมาถึงที่ วัดแล้วนะครับตอนนี้หลวงตาท่านก็เข้าไปที่ด้านในนะครับ ได้เตรียมตัวสรงน้ำ ก็มีพี่น้องของเรานะครับมากมายนะครับที่มารอหลวงตานะครับ ที่ยังไม่ได้เคาะหัวยังไม่ได้ถวายน้ำนะครับเพราะว่า หลวงตาท่าน ลัดถนนนะครับตัดถนน ด้านหน้านะครับได้เลี้ยวขวาเข้ามาที่หน้าวัดเลยนะครับ ส่วนพี่น้องเราที่ยังรออยู่ฝั่งซ้ายยาวเหยียดนะครับหลวงตาท่านว่าให้มาเข้ามารอด้านในวัดก่อน นะครับตอนนี้พี่น้องเราก็เข้ามารอด้านในนะครับที่ยังไม่ได้ถวาย นมถวายน้ำนะครับนี่ นะครับ ก็จะถ่ายให้พี่น้องได้ดูได้ชมกันนะครับ ก็พี่น้องเรามานั่งรออยู่หน้าวัดนะครับ หน้าโบสถ์นะครับ หน้าโบสถ์หน้าวิหารนะครับ ตอนนี้บรรยากาศก็ลมแรงนะครับกลัวแต่ฝนจะตกลงมานะครับนี่ นะครับด้านบนนะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องได้ดูได้ชมกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็หวังว่าฝนคงจะไม่ตกลงมานะครับพี่น้อง อ่าถ้าตกลงมานี่พี่น้องเราก็คงจะเปียกกันนะครับอยู่ด้านนอกนี่ อ่าตอนนี้ ก็จะนำรถ อ่าที่ขน อ่าผ้าไตร น้ำผึ้งนะครับมา อ่านำของลงจากรถนะครับพี่น้องนี่ เดี๋ยวจะพาพี่น้องได้ออกไปดูด้านนอกวัดก่อนนะครับว่ามีพี่น้องเราเยอะแค่ไหนหรือว่าเข้ามาด้านในกันหมดแล้ว โอ้ด้านนอกก็ยังเหลือเยอะนะครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเราอยู่ด้านหน้าวัดนะครับ ก็ยังเหลือ อีกเยอะนะครับ นี่นะครับชื่อวัดพี่น้อง อ่าหลวงตาท่านมาถึงแล้วนะครับวัด อ่านิวิฐ รัฐธารามนะครับ อ่าล่องกาดนะครับวัดพัฒนาตัวอย่างตำบลล่องกาดอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่นะครับพี่น้องนี่คือชื่อวัดนะครับ อ่ะ ตอนนี้ฝนก็เริ่มจะลงเม็ดแล้วนะครับพี่น้องนี่ นี่ก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ได้มาคอยช่วยดูแลอ่า การสัญจรบนท้องถนนนะครับนี่ ก็จะได้ถ่ายได้เก็บบรรยากาศนะครับให้พี่น้องได้ชมนะครับ
หลวงตาจะออกมาไหมคะ
อ่าเดี๋ยวหลวงตาท่านจะให้พี่น้องเราได้ถวายนะครับแต่ว่าผมผมยังไม่แน่ใจว่าตอนไหนเพราะว่าหลวงตาท่านให้รอหลวงตาท่านออกออกมาครับออกมาครับถ้าไม่ได้ออกมาก็คือได้เข้าไปข้างในแหละครับ ครับ ผมตั้ม ดั้มซิ่งครับ นี่ครับตอนนี้ฝนลงเมฆแล้วนะครับพี่น้อง มีบรรยากาศพี่น้องเราตอนนี้นะครับ ฝนเริ่มจะตกลงมาแล้วนะครับ ฮะ สวัสดีครับตั้ม ดั้มซิ่งครับสวัสดีครับ
ติดตามอยู่
ครับขอบคุณครับก็กำลัง
ไล่ ว่าไทยนิววันนี้ไม่เห็นขายอ่ะ
อยู่ไม่รู้เขาอยู่ไหนครับ ครับผม ผมมาเปิดไลฟ์จนถึงวัดเมื่อกี้นี่ครับก็เลยมาเปิดอ่าเป็นคลิปวิดีโอไปลงวิดีโอให้พี่น้องได้ชมด้วยครับผม ครับขอบคุณครับ นะครับพี่น้องก็จะพาพี่น้องนะครับได้มาชม อ่า ได้มาชมบรรยากาศตอนที่มาถึงวัดแล้วนะครับตอนนี้ฝนก็ลงเม็ดแล้วนะครับ อ่าจุดนี้ตรงนี้นะครับจะเป็นบรรยากาศอ่าโรงทานนะครับ อ่าสำหรับ อ่าข้าวปลาอาหารเครื่องดื่มหลายๆอย่างนะครับที่ได้มาจากพี่น้องของเราเหลือจากแจกให้กับเด็กกับ คนแก่คนชราแล้วนะครับก็นำมาลงที่จุดนี้ เพื่อที่ตอนเย็นทำวัดเย็น จะได้ให้พี่น้อง ชาวบ้านร่องกาดนะครับได้รับประทานกันนะครับ ฝั่งนี้ก็จัด อาอาหารนะครับเครื่องดื่ม ส่วนพี่น้องเรารออยู่ด้านบนนะครับถ้าฝนมาแรงนี่คงจะเปียกนะครับตอนนี้ก็แยกย้ายกันนะครับ หา ที่หลบกันแล้ว ครับ ตอนนี้พี่น้องเราก็กำลังหาที่หลบฝนอยู่นะครับ เพราะว่า ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วนะครับ ตอนนี้ แล้วสำหรับเครื่องดื่มที่ขนลงจากรถนะครับ ก็ยังไม่หมดนะครับนี่
หายาแล้ว หายาเหยียบเบรกเหยียบเบรกตอนนี้เดินขากระเพกกันเนี่ย
นี่ครับ ตอนนี้ก็กำลังจะนำของลงจากรถนะครับ วันนี้ได้เยอะมากครับพี่น้อง หลังจากที่เหลือแจกเด็กๆแล้วนะครับนี่แจกคนแก่คนชราแล้วนะครับ ก็คุมไว้นะครับ เดี๋ยวจะเปียกนะครับ พี่น้องตอนนี้ก็จะเอาลงแล้ว นะครับ ก็ไม่ได้เอาไปไหนนะครับ หลังจากที่เหลือแล้วก็จะมาทำเป็นโรงทานนะครับ จะนำลงที่จุดนี้นะครับ ไว้ให้พี่น้องชาวบ้าน นะครับ เราได้รับประทานกันหลังจากที่ทำวัดเย็นเสร็จ นะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามไว้นะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้ม ดั้มซิ่งนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ